สวัสดีครับปทุมรัตน์ชาแนลครับ วันนี้ครับ พา น้องเพลงครับสวัสดีค่ะหน่อยเร็วสวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในช่องรับสำเร็จ
สวัสดีค่ะ
Channel ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดติดตามก่อนนะคะ
ทำยังไงให้ FC ติดตาม ต้องพูดก่อนต้องพูดก่อน
ถ้า FC ชอบดูหนู ถ้า FC ชอบดูต้องกดติดตาม
วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม
หนูอยากกินหมูอ่ะมันไม่มีหมูเลยอ่ะ ขอหมูหน่อยนะ
ครับวันนี้ครับปทุมรัตน์ชาแนลครับ
เอออันนี้ก็ได้
ได้
ลองกินก่อน
ลูกครับ
หมูแบบอันนี้หมู
หลานครับมา
เอ้ยนี่ไงหมูตัวเนี้ย
สัมผัสครับ
เนี่ยมันตกอยู่เนี่ยเมื่อกี้ที่หนูคีบออกมา
เวลาของตีน้อยครับเพื่อจะ ให้เด็ก
เนี่ยหมูแบบ
ได้เรียนรู้ครับ ตีน้อยครับสาขาครับ เส้นถนนบางนาตราดครับ ตีน้อยได้
นี่ไงเจอแล้วตัวหนึ่ง
บางนาตราดได้พาน้องครับเข้ามา กินนะครับตีน้อย
เดี๋ยวกินก่อน เนี่ยย่าหมูแบบเนี้ย จะให้ดู เนี่ย แต่ย่าหมูแบบเนี้ย ย่า พี่นางซาหมูแบบเนี้ย
นี่ครับตีน้อยก็มีครับชีสนะครับ ชีสอร่อยอร่อยครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับเป็นวันหยุดนะครับ ตีน้อยเส้นบางนา ตราดครับถนนสุขุมวิทสายใหม่นะครับ ตีน้อยก็มีครับน้ำสับปะรดนะครับ เป็นสับปะรด
ร้อนจัด
ครับขอบคุณ FC นะครับที่กด Subscribe กด ติดตาม ช่องปทุมรัตน์ชาแนลครับ วันนี้น้องเพลงครับ มาตีน้อย สาขา อันนี้เขตอะไรนะเขตบางพลีเหรอ บางฉลง
น้ำเทใส่
อันนี้ตีน้อยแล้วครับ ครับน้ำจิ้มครับกระเทียมครับมีพริกสดครับ เทียมครับของอร่อยอร่อย
ไม่ละลายไปนิดนึง
ครับตระกูล AI ครับใช้หุ่นยนต์บริการลูกค้า
จะเอาเฉยๆ
ครับมีกุ้งครับ มีกุ้งนะครับ คุ้มสุดคุ้มครับของตระกูลตีน้อย เป็นปลาครับ
นี่น้ำหมูอันนั้นเอามาให้หนูหนูจะกิน ตรงนี้เลย
อันนี้เนื้อครับ
หมูตรงไหนมันเป็นเนื้อ
เอาใส่
นั่นน่ะมัน เอาเนื้อมาให้มัน
ครับปทุมรัตน์ชาแนลครับวันนี้ ครับสุดท้ายนี้ครับช่องปทุมรัตน์ชาแนลครับขอ จบคลิปครับช่วยกด Subscribe กดติดตามครับ น้องเพลง กดติดตามกด Subscribe เพื่อให้ ช่องปทุมรัตน์ชาแนลครับมีผลงาน ติดตาม เสนอผลงานดีๆนะครับ อ่ะละอันนี้ก่อน ลาก่อน
ขอบคุณที่มาช่วยดูช่องปทุมรัตน์ชาแนลนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ